เราจะมาแนะนำ3ข้อ ที่ท่านควรรู้ก่อนตัดสินใจเลือกซื้อเครื่องตรวจจับโลหะ ความคุ้มค่าเนี่ยอย่างเราหางาน ตั้งใจหางาน สนามบอลโรงเรียนนะแต่เราซื้อ น็อกมาเลย นะคือเราจะไม่เดินงานโบราณแต่เราอยากเดินสนามบอล อย่างเดียวนะครับอันนี้ก็จะเกินความคุ้มค่าความจำเป็น นะ สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Underground Hunter นักล่าใต้พิภพพบกับผมเช่นเคยครับเบลปีนัท EP นี้นะครับเราก็ไม่ได้พาท่านออกล่าสมบัติที่ไหนนะครับแต่ว่า เราจะมาแนะนำ3ข้อ ที่ท่านควรรู้ก่อนตัดสินใจเลือกซื้อเครื่องตรวจจับโลหะ ก่อนไปฟัง ฝากท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะนะครับสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยข้อที่1ที่ท่านควรรู้คือหน้างานของเรานะ เราต้องดูว่า หน้างานของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เช่นลงน้ำไหม หาบนบกอย่างเดียวนะครับงานโบราณ หรืองานสนามบอลนะอย่างหน้างานของท่านนะเป็น โรงเรียนจ๋าเลยคือว่าชีวิตเนี้ย ไม่ต้องการเดินงานโบราณแล้ว คือต้องการเดินสนามฟุตบอลอย่างเดียวสวนสาธารณะอย่างเดียวนะครับก็ แนะนำเป็น A1MAX นะครับมีทั้งเวอร์ชันจานธรรมดาจานกันน้ำ X5 X10 Q30 นี่ก็เหลือเฟือแล้วครับรุ่นที่ไล่มาเนี่ยเหลือเฟือสำหรับการหางานโรงเรียนงานสนามฟุตบอลนะครับ ถ้าใช้ไพรีพินาศใช้ น็อกทาซาชินี่ก็ เกินความจำเป็นนะครับ ของหน้างานเรานะครับแล้วก็ ถ้าเป็นงานน้ำท่านมีน้ำต้องลงได้ลงน้ำลงน้ำไม่ลึกนะฮะ คือไม่แช่น้ำทั้งตัวว่างั้นเถอะก็จะมี A1MAX จานกันน้ำ แล้วก็มีX5 นะครับสองตัวนี้จะลงน้ำได้ครึ่งตัว นะครับแต่ถ้าท่านลงน้ำจ๋าเลยเนี่ย ลงน้ำแน่นอนจุ่มน้ำทั้งตัวนะก็จะมี X10 X10 Pro นะครับQ30 Q60 น็อกเนี่ยพวกนี้จะลงน้ำได้ทั้งตัว แล้วถ้าหน้างานของท่านคือโบราณจ๋าเลยหางานโบราณอย่างเดียว นะโบราณนี้ก็ X5 ก็ได้นะ X5 X10 Pro Q30 ไพลีพินาศ Simpex นะ น็อก ทาซาชิแล้วก็จะมีตัวใหม่ที่เข้ามาเร็วๆนี้ Legend นะครับเรามา ของนอกตาแมคโครนะครับตัวนี้ก็งานโบราณจ๋าเหมือนกันนะฮะ ก็ข้อแรกก็จบไปนะครับสำหรับหน้างานของเรา นะ ข้อที่2นะครับข้อที่2ก็คือความคุ้มค่า ในการซื้อเครื่องตรวจจับโลหะ นะครับก็มันจะเท้าความไปถึงข้อที่1ก็คือ ความคุ้มค่าเนี่ยอย่างเราหางาน ตั้งใจหางาน สนามบอลโรงเรียนนะแต่เราซื้อ น็อกมาเลย นะคือเราจะไม่เดินงานโบราณแต่เราอยากเดินสนามบอล อย่างเดียวนะครับอันนี้ก็จะเกินความคุ้มค่าความจำเป็น นะ นี่ก็เป็นข้อหนึ่งนะครับในการตัดสินใจเลือก แล้วก็ ข้อที่3ข้อสุดท้ายเลยก็คือเมื่อ ท่าน ดู หน้างานแล้วดูความคุ้มค่าความจำเป็นนะครับแล้วก็ ข้อ3เลย คืองบประมาณเมื่อท่าน เลือกหน้างานได้สมมติ อยากแค่หาสนามบอลนะครับ ตั้งงบ ไว้ไม่ถึงหมื่นก็จะมี A1MAX X5 X10 นะและเพิ่มอีกนิดนึงก็จะเป็น Q30 หรือ Simplex นะตัวนี้ก็จะได้ นะครับ ถ้างบประมาณท่านเยอะ งบประมาณสูง ก็จัดเลยครับ Q60 ไพรีพินาศ น็อกทาซาชิเนี่ยก็ได้นะครับเดี๋ยวก็จะมาสรุปกันเลยนะครับ ทั้ง3ข้อที่เรามา1ก็คือหน้างาน2ก็คือความคุ้มค่านะครับความจำเป็นนะครับในการเลือก3ก็คืองบประมาณเลยนะ3ข้อครับสั้นๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับหากท่านสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
A1MAX ลึกกว่าถูกกว่าราคาเพียง 1,590 บาท A1MAX อัปเกรดจานกันน้ำราคาเพียง 1,890 บาท X5 หาทองระดับนักล่ามืออาชีพราคาเพียง 6,900 บาท X10 Pro ลงน้ำได้ทั้งตัวราคาเพียง 8,500 บาท Q30 ราคาเพียง 14,990 บาทแถมตัวชี้เป้ากันน้ำ Q60 ราคาเพียง 19,900 บาทแถมหูฟังกันน้ำแถมหูฟังบลูทูธแถมตัวชี้เป้ากันน้ำ Nox 600 ราคาเพียง 26,000 บาท Nox 800 ราคาเพียง 36,000 บาท ทาซาชิลึกสุดใจราคาเพียง 63,900 บาท